สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่คุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด ผู้รองของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ 6 เมษายน 2565 ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างนักชกฟอร์มสดครับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์118 ปอนด์ครับกางเกงสีแดงส่วนคู่ชกของเขาครับ ก็ดูมวยความเก๋านี่พอตัวพอสมควรครับ ปฏักสยาม VK เขาใหญ่หรือว่าอนุวัฒน์นัดกินปลาคือชื่อเดิมของเขาครับ118 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ชนะกองฟ้า KBL ยิมแล้วมาน็อกยก 4 การชัยจิตเมืองนนท์ ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับชนะโชคพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ขณะที่อนุวัฒน์ VK เขาใหญ่หรือว่าปฏักสยามนัดกินปลาครับ ฟอร์มหลังน็อกยก 3 เอกลักษณ์สอสมานการเม้นที่ช่อง7สี แล้วมาแพ้น็อกยก 3 วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมล่าสุดข้ามฟากไปชกมวย 3 ยกครับเอาชนะอายัดซาลีน่าครับผมนี่คือ ฟอร์มในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับ 3-2 มาดูครับว่าวันนี้ครับทางด้าน อนุวัฒน์ครับนักชกรุ่นพี่จะหยุดสถิติยอดศิลาได้หรือไม่ครับ ชื่อชั้นกระดูกมวยนี่ดีกว่าแน่นอนครับทางด้านมุมน้ำเงิน แต่ว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายครับดูว่าทางด้านยอดศิลาดูไม่เป็นรองครับวันนี้มีโอกาสมาเจอกันครับคู่รองของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ที่เวทีมวยราชดำเนิน เกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรมาติดตามครับ นี่ครับแข้งขวาแลกกันครับแข้งหน้าของทั้งคู่ หมดยกที่2ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับคู่รองของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ครับปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับยอดศิลาขยับได้เปรียบ4ช่วงตัว นี่ครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วก็หักทิ้งเลยครับทางด้านอนุวัฒน์หรือว่าปฏักสยาม ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับแข้งขวาสาดเข้ามาก่อนครับ แข้งซ้ายคืนยังไม่ชัดเจนทั้งสองครับสับขาล่าง นี่ครับเกี่ยวได้แล้วก็หักทิ้งครับนี่ลูกเก่งของทางด้านยอดศิลาเลยครับ นี่ครับแข้งขวาไปครับโต้ขวาคืนทันที ขยับเจาะขาล่างขยับโยกเข้าไปครับ ขยับนี่ครับโยกเข้าไปแล้วพยายามจะเขี่ยล่างครับอนุวัฒน์วางแข้งซ้าย แข้งซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับซ้ายใครจะนำทางสู้ชัยชนะครับแข้งขวา นี่ครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับทางด้านอนุวัฒน์ โยกเข้าไปครับขยับแข้งขวาไม่ถึงยอดศิลา นี่ครับอุ้ยดึงตัวหลบแล้วจิ้มหมัดซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้ อนุวัฒน์ยังดูคุมครับยังไม่ออกไม่เยอะครับยกที่3เท่านั้นครับ แต่ว่าขยับเดินสืบเปิดเกมเข้าหาเรื่อยๆครับแข้งซ้ายแข้งขวาขึ้นบนโอ้โห มาทั้งซ้ายทั้งขวาแม่แต่ว่ายอดศิลาเองก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายคืนครับ นี่แข้งขวาไม่ถึงก็อัดซ้ายคืน นี่ครับแข้งขวาหน้าของทางด้าน ยอดศิลานี่ถือว่าทำงานได้ดีครับ มวยสไตล์คล้ายๆครับจังหวะตั้งรับจับทาง นี่ครับสิ่งที่ได้เห็นคือความคลาสสิก อาวุธสวยงามของทั้งคู่แล้วครับดูครับ ขยับโยกเข้าไปจิ้มหมัดซ้ายศอกซ้ายงัดเข้าไปจับในอีกครั้งครับเด้งเข่าซ้ายมาแต่ว่า ยังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับกรรมการลากออกมาก่อนครับ ช่วงปลายยกที่3ขยับโยกเข้าไปแข้งซ้ายอนุวัฒน์ยังติดบัง พยายามจะเดินเบียดเข้าไปต่อครับโยกเข้าไป นี่ครับซ้ายขึ้นบนก็ยังติดบังครับยอดศิลาแข้งซ้ายอนุวัฒน์พอได้แข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีเกี่ยวได้ครับแล้วก็ยกทิ้งครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้ครับเป็นความโชคดีของยอดศิลาครับไม่เสียหลักครับ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับตั้งรับจับทาง แข้งขวาอุ้ยขวาไม่ถึงครับโดนฮุกขวาคืนแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับหมัด ของทางด้านปฏักสยามรั่วอนุวัฒน์นี่ครับโอ้ยเตะซ้ายเตะขวาไม่ถึงก็โดนกลางหลังแล้วครับแบบนี้ หมดยกที่3ครับเดี๋ยวตามต่อครับ2ยกที่เหลือน่าสนใจครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่4ครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบก็ยังคงอยู่ที่แดงครับขยับได้เปรียบ5ช่วงตัว มาดูว่า2ยกต่อจากนี้ไปครับอนุวัฒน์จะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ในรูปแบบไหนครับมาติดตาม ฮุกขวาไม่ถึงครับโยกเข้าไปแล้วถีบขวาหน้าเบรกไว้ก่อนครับทางด้านยอดศิลา เตะขาเจาะยาง นี่ครับพยายามเจาะเข้าไปที่ต้นขาด้านขวาของยอดศิลาครับอนุวัฒน์ ต้องเน้นเข้าไปกว่านี้ครับอัดเข้าไปเยอะๆครับนี่ครับเจาะขาล่างจิ้มหมัดซ้ายบน เจาะยางขว้างกระจกตามตำราครับแต่ว่าต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับทางด้านอนุวัฒน์ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับทั้งอนุวัฒน์แล้วก็ทางด้านยอดศิลาเองครับ นี่ครับศอกซ้ายก่อนนะครับขยับโยกเข้าไป ขยับแข้งขวาไม่ถึงฮุกซ้ายต่อยหมัด 1-2 ครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเช่นเดียวกันครับอนุวัฒน์ แข้งซ้ายไม่ถึง ขยับศอกซ้ายไม่ถึงครับแม่แต่ว่ายังมีแข้งขวาเติมเข้ามาครับยอดศิลา นี่ครับเจาะขาล่างแยบหมัดหน้ากระแทกแล้วก็วนไปรอบๆเพราะวางแข้งซ้าย นี่ครับความ แพรวพราวของยอดศิลาครับ ผ่านอนุวัฒน์ได้ก็คู่ชกเพียบแล้วครับ117 18นี่ ต่างศึกต่างสายเยอะเลยครับโชว์สวยๆแบบนี้ครับทางด้านยอดศิลา โอ้ยดีดแข้งขวาหน้าพอได้ครับจังหวะนี้ครับ อนุวัฒน์ยังไม่สนใจครับยังไม่ละความพยายามยังมีเป้าหมายเหมือนเดิมครับ เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับเกี่ยวได้ครับสับขาล่าง แต่ว่าทางด้านยอดศิลาเองไม่แลกไม่ปะทะครับวนไปรอบๆถีบไปเรื่อยๆครับเผาเวลาไปเรื่อยครับ นี่ครับวางแข้งหน้าครับ ซ้ายขวานี่เตะได้เนียนตาทีเดียวครับสำหรับยอดศิลา นี่ จะต่อยหมัดซ้ายก็โดนถีบทำลายจังหวะไว้ครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับทางด้านยอดศิลาตอนนี้ครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าหมัดซ้ายศอกซ้ายของอนุวัฒน์นี่ยังจ้องอยู่ครับหมัดมวยก็ยัง ไม่สิ้นเสียงสิ้นสุดเสียงระฆังยกสุดท้ายอย่าเพิ่งดีใจครับเป็นไปได้หมดครับ10 วินาทีสุดท้ายของยกที่4หมดยกที่4ครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับความได้เปรียบไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่มุมแดงประมาณ80ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ มาดูครับว่าอนุวัฒน์ยังไม่ละความพยายามครับจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ แต่ว่ายอดศิลาเองไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับวนไปรอบๆตีกันเชียงไปเรื่อยๆครับอย่างที่เห็นนี่ครับ แต่ว่าหมัดซ้ายของอนุวัฒน์ยังอันตรายอยู่ครับ ดูภาพโดยรวมครับ พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์กันทางด้านอนุวัฒน์หรือว่าปฏักสยาม เวลาอีก2 นาที ของยกสุดท้ายครับ นี่ครับ พยายามเต็มที่แล้วครับทางด้านอนุวัฒน์ ก็สารภาพนะครับนักมวยในมองตาก็รู้ใจกันแล้วครับ นี่ครับเวลาอีก10 วินาทีสุดท้ายของยกที่5ครับ ครึ่งยกหลังไม่ต้องดูเพราะว่า อนุวัฒน์ก็พยายามจะทำเต็มที่แล้วครับนักมวยมองตาก็รู้ใจอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์ครับเอาชนะ อนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ไปแบบขาดลอย